องศาพ่อบัวติดตาม ความเบามี ฐานในครับฐานนอกฐานนี้ของเสือเต่าครับ ขยับไปเด้อท่าน
ใส่หัวไปแล้วโยกหมุน
ยัง
ซองยังซองยังข้างใน
เอากล้องออกไปเลยผมไป
มัน
ไปกำลังจะเบียดแต่เก็บลงมาบ้านพอดี 10
เอาสำหรับบนฐานที่สองนะครับ นั่นคือศ.ราชวงศ์ นะ ทำการจุดในฐานที่สองหมานบ่หมานลุ่นกัน ศ.ราชวงศ์ หมานหมานนะ
ดูเพื่อพี่เพื่อน้องไป ศ.ราชวงศ์ มันฆ่ากันอยู่ใส่แต่ที่บริตี ขยับด้วยกันสักตัว
ขยับเลยเดินเดินขยับด้วยกัน
ไปตามนิดนึงหลบออกกันหน่อยนึง
มันเป็นอย่างเรา พี่น้องให้เพื่อนๆนะครับขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตปล่อยศ.ราชวงศ์ออกจากฐานนะครับ
47มา47
ทาง บริตีเนาะ
47 สัก2,000 3,000
เพื่อพี่น้อง
เอา3,000
เรียบร้อยนะครับ
ไล่ได้
ขึ้น ไปหลายๆขอราชวงศ์จงโชคดี
ไปกินน้ำมือ
3 2 1
โอ้โห
เรียนนักสูงจากอำเภอมหาชนะชัย ลานไป
สุดยอด
โยกเรียบร้อย
เอาอูทู เอาอย่างดันๆนะครับ ตัวใหญ่นะสมาชิกนะ เป๋าอูทู เพราะเป๋านี่ แต่ตัวใหญ่มากหน่อยติดตาม ตกบอกไกล มันเก็บแปลงเองบอกให้จังไหน
จังหวะนี่ละ160มาได้อีก
160มาแล้ว
สร้างมันออกมันเบา
เอารุ่นเวลาสุดท้ายนะครับ
ยามทหารเสียบกันได้เดือน
สำหรับ ศ.ราชวงศ์นะ รุ่นเวลาสุดท้ายนะครับ
ลงไปเฮาเลย ตามลงมา
3,000 วะ
350
350 ศ.ราชวงศ์เจ้า